ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
คลิปเนี้ยลุงตั้งใจเลยว่าจะไปกินแหลก 24 ชั่วโมงในพิษณุโลกครับ บริเวณนี้เขาเรียกโรงหนังเจริญผลเก่า เป็นเวิ้งเลย เป็นร้านเก่าแก่ 40-50 ปีทั้งนั้นแหละ ข้าวคลุกกะปิเครื่องเคียงเนี่ยเยอะมากเขาพิถีพิถันถึงขนาดเขาใช้กุ้งแก้วหวานเนี่ยจากหาดใหญ่โดยตรง นี่ขนาดมื้อแรกแล้ว 24 ชั่วโมงปรุงแตกนี่เป็นไงยังไม่รู้เลย ถ้าเป็นหน้ามะม่วงมายืนรอเหมือนแจกฟรีเลยคิวจะเยอะมากเขาเรียกคนเติมแล้วกันนะ เอาง่ายๆนะลุงกินมาทั่วเลยจะไม่เคยเห็นหน้าปลาที่อร่อยแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้จองไม่ได้กิน Walk in ไม่มีขายไม่แพ้เจ้าขนมปังไส้ทะลักแถวบางลำพูเลยนะฮะอันนี้ขายมากี่ปีแล้วเฮีย
60-70 ปีนี่แหละมั้ง
ร้านที่เปิดมาได้ยาวนานขนาดนี้นะมันต้องเด็ดอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องพูดเยอะแล้ว
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
สวัสดีครับ ใครที่ติดตามลุงอยู่ ก็จะรู้ว่าตอนนี้ลุงอยู่ที่จังหวัดตาก แล้วก็จะไปลุยต่อที่พิษณุโลก แล้วเดี๋ยวดูกันว่าลุงจะกินได้กี่ร้าน ซึ่งเจ้าถิ่นเอา list มาให้ดูโคตรเยอะเลยเริ่มจับเวลาตั้งการเดินทางเลยตอนนี้คือเที่ยง แล้วเดี๋ยวจะจบในทริปพวกนี้ว่าลุงจะกินได้กี่ร้านแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง ลงเข้าถึงตัวเมือง พิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ลุงก็จะผ่าน อันนี้คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวตอนไหนเดี๋ยวลุงจะมานมัสการอีกทีคือพระพุทธชินราชนะฮะองค์นี้ครับ ถึงแล้วตอนนี้ลงมาอยู่ที่พิษณุโลกตัวเมืองแล้ว มาอยู่ที่ร้านสเต็กปีนัง ซึ่งบอกเลยว่าสเต็กปีนังเนี่ยเป็นร้านที่ใหญ่โตมากๆเลยฮะไปเลยครับตอนนี้เจ้าถิ่นรอเราอยู่ข้างในแล้วครับ โอเคเนี่ยมารอตรงนี้แหละครับสวัสดีครับตะกี้โทรนัดแนะกันเรียบร้อยมาเจอกันที่นี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณชื่ออะไรนะ
หน่อยค่ะชื่อหน่อยค่ะค่ะ
คุณหน่อยนะฮะ ซึ่งวันนี้คุยกันทางโทรศัพท์แล้วคุณหน่อยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาลุงเนี่ยลุยกิน24 ชั่วโมงในพิษณุโลกเลย
ค่ะ
มีร้านเยอะขนาดนั้นเลย
มีร้านเยอะขนาดนั้นค่ะร้านส่วนมากก็เป็นร้านเก่าแก่ 50 ปีแล้วก็เป็นร้านดังที่คนต่างจังหวัดต้องมาค่ะ
เก่าแก่ 50 ปีขึ้นมา ต้องมาทั้งนั้นเลยแล้วคุณหน่อยนี่เป็นคนพิษณุโลกเลย
ใช่ค่ะ หนูว่าเกิดพิจิตรค่ะแต่มาเรียนพิโลกตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อ๋อเอาเป็นว่าเกิดใกล้ๆเนี่ยพิจิตรแต่มาอยู่พิษณุโลกตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็กลายเป็นเด็กพิษณุโลกไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะพิจิตรค่ะค่ะ เป็นเด็กพิโลกค่ะใช่ค่ะค่ะ
แล้วตกลงร้านแรกเนี่ยพามานี่คือที่นี่ที่ไหนครับ
ค่ะจะพามาร้านสเต็กปีนังค่ะก็จะมีหลายมุมค่ะจะมีมุมของฝากมุมกาแฟแล้วก็มุมร้านอาหารค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าเชฟที่เนี่ยจบจากกาดองเบอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเชฟกาดองเบอร์ซึ่งมาประจำอยู่ในจังหวัดต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดเอาแล้วกันว่ามันจะเด็ดแค่ไหนไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรทานเลยเพราะขับรถมาเหนื่อยครับไปฮะ
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
โอเค ลุงก็มานั่งที่โต๊ะแล้วเจอเมนูเข้าไปเลยอึ้งเลยเนาะ
อ่า
อาหารไทยอาหารฝรั่งมีหมดเลยแล้วที่มาที่เนี่ยคุณหน่อยกินอะไรประจำ
ส่วนใหญ่หน่อยสั่งก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิ
มาแล้ว
<chuckles> ข้าวผัดกะเพราเนื้อ
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วตะกี้เดินเข้ามาแป๊บๆเดียวเท่านั้นแหละก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียมเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอยู่ในร้านก็ต้องลองคือแบบงั้นเดี๋ยวขออย่างนี้ขอไอ้ beef Wellington หนึ่งข้าวคลุกกะปิแกงเผ็ดเป็ดลมควัน ในที่สุดก็มาแล้วเจ้าถิ่นสั่งให้เพียบเลยชื่อเขาสเต็กปีนังก็จริงนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีขายแค่สเต็ก ซึ่งมองภาพรวมๆแล้วคือก็เป็นอาหารหลากหลายเมนูแรกที่น่าสนใจอันนี้ก็คือเป็นข้าวผัดมันเนื้อแล้วเขาก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นไข่ดองแล้วก็เขามาด้วยทัฟเฟิล แล้วนี่เลยหอมเจียวใส่ไปเลยลุงชอบ มันเป็นข้าวผัดมันเนื้อ เนื้อก็นุ่มนะข้าวกรอบตัวอย่างดีแล้วเอาไข่ดองลงมาเข้ากันได้ดีเลยนะ ชอบ ส่วนเจ้าจานเนี่ยนะเป็นข้าวคลุกกะปิแต่เด่นก็คือตัวพวกอาจารย์เครื่องเคียงเนี่ยเยอะมาก แล้วตะกี้ทางร้านมาเนี่ยแบบภูมิใจเสนอจริงๆก็คือเจ้ากุ้งหวานกุ้งสามน้ำจากสงขลาซึ่งความอร่อยของข้าวคลุกกะปิเนี่ยมันอยู่ที่กะปิจะใช้ดีขนาดไหนกับเครื่องเคียงที่มารวมกันเนี่ยว่ากินแล้วจะเข้ากันขนาดไหนซึ่งที่เนี่ยเขาพิถีพิถัน วิธีกินข้าวคลุกกะปิที่ถูกต้องนะ มันก็เราอย่างนี้แล้วก็คลุกให้ทั่วหมูหวานกุนเชียง ข้าว ส่วนอันเนี้ยก็เป็นเมนูกะเพราธรรมดาแต่นี่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาเป็นกะเพราเนื้อที่ใช้สันคอสันไหล่นะแล้วก็ เนื้อตรงซี่โครงแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้เอามารวมผัดกันเนี่ยดูอันนี้หน้าตาแล้วโอเค แกงเผ็ดเป็ดลมควันซึ่งบอกเลยว่าชอบกินมาก สเต็กเนื้อพรีเมียมก๋วยเตี๋ยวพรีเมียมเนี่ยเขาก็จะใช้เนื้อพรีเมียมเป็นวากิว เนื้อนุ่ม และเจ้านี้ก็คือสเต็กเวลลิงตัน เนื้อนี่แหละเลยแล้วก็ไม่เละมีความฉ่ำของตัวเนื้ออยู่มากๆก็ส่วนเจ้าตัวพัฟเนี่ยเขาเรียกพัฟหรือแป้งอะไรพวกถือว่าดีเรียกว่าเป็นร้านของคนที่มีฝีมือนะซึ่งสรุปบอกเลยว่าพอมากินร้านเนี่ยมันก็เป็นอาหารหลากหลายซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัวเลยเข้ามาเนี่ยอากาศดีบรรยากาศดี แอร์ฉ่ำเลยแล้วพอเข้ามาปุ๊บข้างหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟมันเป็นเหมือน coffee shop สมัยก่อนเลยนั่งหลังพิงกันตัว มืดๆแล้วก็มีร้านขายของฝากท้องถิ่นในย่านเนี่ยทั้งหมดไม่ใช่มีเฉพาะแค่ในพิษณุโลก คือว่ามาปุ๊บที่เนี่ยจะกลับกรุงเทพก็ซื้อข้าวซื้อของกินข้าวกลับกรุงเทพได้ไม่ต้องไปแวะที่อื่น ยังนึกภาพไม่ออกเลยนี่ขนาดมื้อแรกแล้ว24 ชั่วโมงพุงแตกนี่เป็นไงยังไม่รู้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปต่อครับ บอกไว้นิดเดียวทุกคนเดี๋ยวจะถามว่าทำไมลุงอย่างนั้นคือบอกแล้วลุงกินไม่หมดไม่ได้กิน แต่เนี่ยเราสบายป้าเดี๋ยวลุงใส่ห่อกลับบ้านเข้าตู้เย็น เพราะในรถลุงมีตู้เย็นแล้วเดี๋ยวจะโชว์ตู้เย็นในรถสบายๆเลยครับไป ตอนนี้ก็ใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วฮะเราก็มาร้านที่2เลยเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งตะกี้เนี่ยคุณหน่อยบอกว่าถ้าเป็นหน้ามะม่วงมายืนรอเหมือนแจกฟรีเลยคิวจะเยอะมากเขาเรียกคนเติมแล้วกันนะซึ่งคน ที่เนี่ยที่พิษณุโลกรู้ดีก็จะมากินกัน หน้าร้านเนี่ยนะชุดละ100 บาท ก็เป็นมะม่วง1ลูกข้าวเหนียว3อย่าง3สีเลยนะแล้วลุงก็บางทีอยากกินพวกหน้าพวกนี้สังขยาหน้ากุ้งหน้าปลาก็ไอ้เติมมาก่อนอื่นขอข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยก่อน ข้าวเหนียวดำ น้ำดอกไม้ อร่อยนะ มะม่วงดีงามเลย ที่อร่อยอีกสำหรับลุงอะไรไหมหน้าปลาแทบจะไม่มีน้ำตาลเลยมีแต่ปลา กะทิดี นะเข้มข้นแต่ไม่ได้เข้มข้นจนแบบเข้ม มากอะไรมากมันจะหวานตามธรรมชาติของกะทิอะเอาง่ายๆนะลุงกินมาทั่วเลยจะไม่เคยเห็นหน้าปลาที่อร่อยแบบนี้ เดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ผ่านมาซื้อแต่ใส่กล่องมานั่งกินในรถเลยเพราะที่ร้านก็ไม่มีที่กินนะ
ชิมไปทั่วโลก